สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ มาถึงวิดีโอสอนเขียนแอปพลิเคชัน Flutter เชื่อมต่อ เอ พี ไอ ที่สร้างจาก .NET แปด นะครับ ใช้ฐานข้อมูลนะครับ เอส คิว แอล Server ของ Microsoft นะครับ มาถึงตอนนี้เป็นตอนที่ สิบเก้า ครับ มันจะสอนวิธีการสร้าง Text Form Field ที่ใช้ในการรับค่าของพวกอักษรครับ หรือพวก Text ครับ แบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ สิ่งนี้ สิ่งแรกครับมาสเตอร์มาที่ตัวที่ชื่อว่า Widget สร้างไฟล์เปล่าครับ ชื่อว่า Widget Form นะครับทำการ override นะครับ stateless ขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อว่า Widget Form แล้วก็ตรง container นี่ทำการลบออกใส่เป็น Text Form Field เข้าไปแบบนี้นะครับ Text Form Field ทำไมเลือก Text Form Field ไม่ได้เพราะไม่ได้อยากทำ validate ด้วยไงนะครับจะสอนวิธีการทำ validate แล้วมันมีตัว initial initial ค่าได้ด้วยนะครับขั้นตอนต่อไปครับ พอเราได้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาสเตอร์ก็จะกลับไปที่ตัวนะครับที่ชื่อว่า App Dialog จะทำการใส่ไว้ใน Dialog นะครับนะครับ ฉันกลับไปที่ตัว App Dialog แบบนี้นะครับ ตอนนี้แอปตอนนี้ตัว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 ที่ชื่อว่า App Dialog เนี่ยนะครับ ตรงในส่วนของ normal dialog method เนี่ยมีต้องการ field อยู่ สอง ตัวครับ ก็คือตัวที่ชื่อว่า title ที่เป็นตัวอักษรกับ widget ของตัว icon ครับ ก็คือตัวรูปภาพข้างบนตัวนั้นครับ แต่ตอนนี้ไม่ต้องการจะใส่ส่วนที่เป็น content ครับ content ต้องสร้างเป็น widget เหมือนกันครับมาสเตอร์ก็ทำการนะครับ เอาใส่ค่าที่เป็นนะครับ widget icon มา content มาแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการใส่ค่าตัวนี้ก็ใส่ค่า property ชื่อว่า content แล้วก็เอา widget content มาใส่แบบนี้อ่ะทีนี้ดูวิธีการใช้งานนะครับเราจะกลับไปที่ state ที่เขาเรียกใช้มันครับ ก็คือ state ที่ชื่อว่านะครับ list officer นะครับ ตรงปุ่ม falling action แบบนี้นะครับ ตรงปุ่ม falling เนี่ย falling action แบบนี้ครับ แตะไปนะครับ ฉันก็จะทำการครับไปตรงส่วน normal dialog เนี่ย ก็จะมี property ตัวใหม่ครับ ที่ชื่อว่า content เอา content เนี่ยไป call widget ที่ชื่อว่า widget form แล้วลองดูดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือหัวข้อที่คนมาเรียนกับมาสเตอร์นะครับ ต้องการอาทีมนี้ต้องการทำแอปพลิเคชันเชื่อมต่อกับ .NET เอ พี ไอ นะครับมาสเตอร์สอนจากศูนย์เลย สอนตั้งแต่การสร้าง เอส คิว แอล Server เป็นยังไง การสร้างตัว .NET เป็นยังไง การสร้าง Scaffold จาก .NET เป็นยังไง แล้วก็เรียนให้เขาเรียนรู้ในการนะครับ ติดตั้งเครื่องมือในการติดตั้ง Flutter แล้วก็นั่นในการใช้ตัว Flutter ยังไงนะครับเนี่ยมาแล้วใช่ไหมกดปุ๊บจะมีช่องในการกรอกเป็นเส้นๆ คุณสามารถกรอกอะไรลงไปได้แบบนี้นะครับ น่าจะได้ น่าจะได้นะครับ โอเคครับสำหรับใครที่ทำไม่ได้ยังไงก็ทักมาสเตอร์มาได้นะครับ นี่คือ EP สิบเก้า ครับ Text Form Field Flutter ครับ แบบนี้